ตอน
ขาขาดใส่ขาเทียมได้ไหม
ไม่รู้
โอ
โอล่าเก็บโต๊ะหน่อย
้ ย
เร็วๆ
โอ้ย เจ็บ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 
พี่ตั๊กพี่ตั๊กเอาข้าวไข่เจียวให้หลาน
ฮะ
ว้าย
หน่อย
เออ
ว้า
อะไรนะ
ย ฮะ
ข้าวไข่เจียวให้หลานหน่อย
ว้า ย
เอาข้าวไข่เจียวใช่ไหม
ว้า ย
จ้า
เอาเอา
โอ้
โอ้ย
ยโอ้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 ยตังไปเล่นงี้เนี่ย
โอ้โห แหกปากอยู่ได้เกรงใจแขกโต๊ะอื่นเขาบ้างสิ
โอ้ ย โอ้ย
เฮ้เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าฉันบอกแกแล้วนะฮะขับรถให้มันระมัดระวัง
เขาไม่ได้
ดีนะที่เป็นข้างเดียวเนี่ย
โอ้
นี่ก็เป็นอีกข้างหรอไหม
จะพูดมาเร็ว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 จะพูดมาเร็วเร็ว
โอ้
อะไรจะพี่
เร็วตามนี่มาตามมานี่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 
อย่าเพิ่งวิ่งสิ
ว้า
โอ้นี่นี่เป็นไงบ้างวะฮะคอหักหรือเปล่าวะนี่แกรู้ไหมพอฉันกับชมพู่พอรู้ข่าวปุ๊บเนี่ยฉันก็รีบมาซ้ำเติมกันเลยเนี่ยนี่สอนน้ำหน้าด้วยเลยดีกว่า
ย เออเติมมาเข้าไป
ใช่พี่เต๋ไปซ้ำเติมเขาทำไมล่ะนี่อยู่ตัวเองเป็นขึ้นมาบ้างนะแล้วจะรู้สึก
นี่ชมพู่พี่ไม่ได้ซ้ำเติมเขาพี่อยากจะเตือนมันบอกว่าอย่าขับรถซิ่งนะทีหลังอ่ะก็ไหว้วานไอเอมันไปก็ได้
เออใช่โอ้ ดูนะต้องพันผ้า
หูอยู่นี่หูอยู่นี่
ไม่ใช่หูยตกใจไงพี่ดูดิโอ้ยต้องพันขาไว้ขนาดนั้นนะนี่ลักษณะเท้าจะเหม็นมากนะพันไว้เลยอะ
นี่ไม่เหม็นธรรมดานี่เหม็นแบบขึ้นตาเลย
อะไรอีกแล้ว
เออ
ไม่เกี่ยวกันที่ที่พันเนี่ยเป็นแผลพันไว้
หรอ
เออ
นี่พูดถึงดีนะพี่อ้อมที่เป็นแค่ข้างขวาข้างเดียวอะ
อ้าว ก็ข้างขวาข้างเดียวใครมีขาขวาสองข้าง
ปากดีอย่าประทุบอีกสักทีดีไหมน่ะ
โอ้ยอย่านะพูดนะอย่าโอ้ย
เนี่ยทุบก็ตบปากเลย
เออ
ตีลุมอีกแล้วอ่ะโอ้เจ็บ
ขาเจ็บยังจะพูดมากอีกนี่น่าจะปล่อยให้ขาขาดไปเลยนะ
เออ
ถูกต้องอย่างมันเนี่ยนะน่าจะพิการและขาขาดไปเลย
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดขาขาดจริงๆเนี่ยนะ เขาก็ใส่ขาเทียมให้เพราะว่าฉันใช้สิทธิ์ไอ้พรบรถยนต์แล้วก็บัตรสามสิบบาทด้วยบัตรทองอ่ะ
นี่นี่นี่บัตรทองนะก็จริงนะมันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ทีนี้มันอยู่ในกรณีที่ว่าอุปกรณ์ในการรักษาไม่ว่าจะเป็นขาเทียมหรือว่าเป็นรถเข็นหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาเนี่ยนะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าดุลพินิจของแพทย์เขาด้วยว่าเขาจะเห็นสมควรด้วยหรือเปล่า
เออ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืม
เออพูดได้ว่าให้อ้อม แก
เฮ้ย
อยากใส่ขาเทียมบ้างไหมเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอาไหม
เฮ้ยไม่เล่นนะตั๊กอย่าเล่นงี้ไม่เอาหรอก
เออเออ
แก
เฮ้ย
เออเอางี้ดีกว่างี้เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะพี่ตั๊กน่าหิวแล้วอ่ะดูขาพี่อ้อมอยู่ได้เนาะ
ไอ้ตี
อย่าเล่นนะเดี๋ยว
จะอะไรบอก
เว้ยเล่นเดี๋ยวผีผลัก
เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้
เออเออ
อยากเปลี่ยนแล้วเห็นวนวนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับพอใจแล้ว
หัวใจเหรอ